Nong Bua Pitchaya FC ครับโดยมีคุณอัครพรจิตอำนวยและผมธนทรเลืองสิริรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ
กลับไปดูรายชื่อของเจ้าถิ่นก่อนนะครับ Lamphun Warriors วันนี้ผู้รักษาที่เหลือมีสถาพรแดงศรีวุฒิชัยมารมเลโอซานโตสฉัตรชัยเจียกกลางซีเกตมาปูเตะริออนเจมอวินฟอร์เตส
เริ่มเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกเลยครับ เจ้าบ้าน Lamphun Warriors ครับในชุดสีขาวนะครับครึ่งแรกบุกจากซ้ายไปขวาครับ ต่อบอลอาก็พามาได้ครับ ชัยวัฒน์เปิดเข้ามาข้างในได้พลิกแล้วเปิดจังหวะนี้บิวพักอกแล้วยิง จังหวะยิงเนี่ยเบาไปหน่อยครับบิวโรซิมา
แนวรับก็ยังถือว่าทำหน้าที่กันได้ดีนะครับ Nong Bua Pitchaya
จะลุยมาเองของเจฟเฟนแล้วเปิดลูกนี้โอ้โหยิงจ่อๆข้ามคานออกไปครับบิวโรซิมา
ตัวในเกมนี้นะครับดูครับ เจฟเฟนนี่ลุยไปได้สวยแล้วแล้วหักกลับเข้ามาโอ้โหวางเท้าครับบอลมันดูครับ โอ้มันโดนไม่เต็มนะครับแล้วก็เหินข้ามคานออกไป
เปิดหน้าเท้าตามช่องมาเลยครับให้กับเจนรบ ได้เล็งแต่ว่าไม่เปิดแล้วครับคืนมาที่ชัยวัฒน์ ครอสมาลูกนี้ได้มงเลยโอ้โหเสาแรกครับก้มลงไปมงของอัครพงษ์พุ่มวิเศษไม่เข้ากรอบครับ คราวนี้เปลี่ยนเป็นเล่นสั้นครับเจฟเฟนโซเลสจับบอลได้ไม่ดีลุยส์อันโตนิโอ ขยับหลอกสวยเลยครับสุดเส้นหลังแล้วหยอดมาจังหวะนี้โถมขึ้นไปมงแล้วโอ้โห หลุดกรอบไปนิดเดียวครับมิกาชูนวลศรี
เดียวเท่านั้นนะครับ ดูหลุยส์อันโตนิโอครับ ต้องคนนี้เปิดครับแม่นจริงๆครับโอ้โหแล้วเทคคนเดียวเน่งๆ
โอ้ขึ้นจังหวะนี้เนี่ยไม่ฟาวล์นะครับ เล่นมาแล้วครับของลำพูน เจฟเฟนโซเรส หลบเอาวินฟอร์เตสไปครับ ดีต่อบิวทำชิ่งมาสวยเลยครับกิติพงศ์ได้เล็งแล้วครอสลูกนี้ได้มงด้วยแต่ว่าโอ้โหมงไม่ถนัดครับบิวโรซิมาเบาไปหน่อย ออกมาด้านข้างครับกิติพงศ์บัวทองแทงต่อมาที่บิวโรซิมาบิวเปิดมาลูกนี้ฝั่งนู้นยังมีครับ ชัยวัฒน์ หยอดมาใหม่แล้วได้มงด้วยเซฟแล้วซัดเจาะเรียบร้อยเลยครับอัครพงษ์พุ่มวิเศษครับกดตรงนั้นไม่เหลือซากแล้วครับ
โอ้แล้วก็โดนจนได้ครับไปปล่อยให้เปิดซ้ายทีขวาทีแบบนี้นี่นะครับดูแทงจังหวะนี้ไม่มีอะไรครับ แล้วบิลโรซิมาเปิดนี่เหมือนจะแรงไปแล้วด้วยนะครับแต่ว่าชัยวัฒน์นี่เติมขึ้นมา แล้วบรรจง โอ้โหเทคตัวมงอยู่ในลายครับแบบนี้
เลโอซานโตสไปยืนห้อยอยู่ทนสุดท้ายครับ ทุบออกมาแล้วซ้ำตรงนั้นก็ไม่ล้ำครับอัครพงษ์พุ่มวิเศษ จ่อๆเลยครับ6หลา
คือเกมรับของ Nong Bua Pitchaya นี่ไปปล่อยให้เปิดง่ายเกินไปนะครับซ้ายขวานี่มาตลอดเลย
กลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดทาง AIS Play กันอีกครั้งนะครับเก็บได้ครับอัครพงศ์ เปิดเข้ามาข้างในสกัดไม่ดีด้วยครับบิวดีต่อมองละวินยิงโอ้โดนปัดไปได้ครับโอ้โหยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับมองละวิน
โอ้จะเล่นทางครับแต่ว่า คือดูจังหวะที่เติมขึ้นมาครับโอ้โหตรงนี้กำกึ่งครับแต่ว่าไม่มีธงครับ บิโรชิมาไหลเข้ากลางมานี่คือถวายพานทองเลยนะครับ แต่เจ้าตัวไปแปรเบาๆเล่นมุมเลยครับ
ยิงโอ้โหยิงโดนปลายสตั๊ดครับยิงโดนไม่ดีครับมองละวิน บอลก็ติดปิยพลครับแต่ว่าจังหวะนี้มองละวินเอาบอลมาได้ บอลยังไม่ออกนะครับ ชัยวัฒน์จับยาวไปหน่อย มีปะทะกับพีรนันท์ผู้สินเป่าฟาวเลยครับ
โอ
โอ้โห้
ย นี่ถ้า โอ้นี่ถ้า เดี๋ยวต้องดูครับทาง VAR ว่ายังไงเพราะว่า แนวรับของ
ก็
Lamphun Warriors ยังมีทศพลลาเทศนะครับ นอกนั้นนี่ตัวลุกล้วนๆเลยครับมี วิทวินคอวุฒิวัฒน์อีกคนนะครับที่เล่นได้ในเกมรับ
ผู้สินว่ายังไงครับ เรียกมาครับ
นั่นแหละครับ
ใบเหลืองยกเลิกครับแต่ว่าชักแดงโดยตรงเลยครับโอ้โห นี่นักเตะลำพูนนี่งงกันหมดเลยครับ พีรนันท์บัวไข พีรนันท์สาดยาวขึ้นมาเลยครับลูกนี้ ครับบอลตกพื้นมาถึงอาวินฟอร์เตส อาวินฟอร์เตสโยกหลอกแล้วยิงเลยครับโอ้โหไม่ยอมเปิดครับอาวินฟอร์เตสเพื่อนที่รออยู่เพียบเลยครับ
แบบนี้เพื่อนเซ็งครับแล้วก็ดูว่าผู้ตัดสินจะ ทดให้เพิ่มสักกี่นาทีนะครับจาก5นาทีที่ชูป้ายมา
แฟนๆนี่โบกมือแล้วครับครับจบเกมไปครับผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครับเจ้าบ้าน Lamphun Warriors วันนี้ก็เฉือนเอาชนะ Nong Bua Pitchaya FC ไป 1-0